เออนายเอ้ย เตรียมด้วยก่อนเด้อ รางวัลชมเชยเอาไปก่อน ไป นู่นแหละถนนดำนู่นแหละอ้อมไป ว่าเอ้ยเตรียมรถไปด้วยเด้อเราจะออกไปทางบ้านตราดนู่นได้อนี่
เอาดีตา
ฮะ บ้านตราดนู่นเด้อ จะว่าจะไปบ้านตราดตะบนมาบ้านขี้เล็กจะมาบ้านลุงพาด มาถึงบ้านเราก็4-5 ทุ่มก็ถึงอยู่แล้วเนาะไปเนาะ
โอ้ตาดี
ได้ นี่ไง นั่นน่ะไหนพาจะให้ยงถ่ายคลิปให้เปล่า
ว่า
ก็ดี
จะลองปาปี
เอ้าจะบ้าไง เออมันจะบรรยายเป็นเปล่า คุยก็คุยไปเรื่อย บรรยายไปสิ
ตรงเลยเด้อพ่อตรงไปเลย นู่นแหละถนนดำนู่นแหละ
ถ้ามาข้างหน้าก็ไม่เท่าไหร่ เราแม่
ทางไปเจงเอ้ยช่วยเลี้ยงช้างไป ก็ถือว่าได้ช่วยเลี้ยงช้างไปนี่เห็นไหม ช่วงนี้ช้างก็ตกมันด้วยไม่ได้ไปไหนเลยมีแต่ช้างตกงาน ไม่เป็นไรหรอก น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเลี้ยงตาน้อง ลงเรียบร้อยแล้ว ครับผมถือว่าช่วยไปน้องไปอยู่ โอ้ย ให้ตาได้เลี้ยงช้างไป
ตามหลังเขาแล้วเขาก็
เก็บกินหญ้าไปด้วยดีใหญ่เลยถ้าเก็บให้กินเลยเด้อ ถ้าลงไม่ให้ลงเด้อ ทีมงานนำหน้าอยู่นะครับนำหน้าไปแล้ว นี่นะครับ คนดูนะครับวันนี้ก็ออกมาเหมือนเดิมไปด้วยแหละ แค่นะครับ มาที่ตลาดเดือนเนี่ย
ก็เดินบวก
ยังเอาขึ้นหมดเลยตอนนี้ ยังเหลือทุเรียนพี่น้องเอ้ย
ข้าวไปก่อน
ยัดไส้จนยังไงก็ยังไม่เอา จะต้องเจอยัดไส้ไปเรื่อยๆ
ตาม
แล้วก็
อ๋อได้
นี่ครับ
เออ
ถ้าดูช่องสมหวังนะครับนี่ต้องเอาอะไรอุดหูไว้ด้วยนะครับเห็นไหมอูเสียงดังฟังชัดมากครับนี่ เห็นไหม
ตายยัง
นี่เลย โอ้โหเสียงนี่
ต้องฟังอยู่ในใจอ่ะ
วันนี้ก็มี คุณอัญชีแล้วก็โหน่งนะครับ หรือเก่งนั่นเอง มาด้วยนะครับนู่นไปกอง ทัพหน้านะครับ เป็นฝ่าย จ่ายเสบียงนะครับเสบียง นู่นเลยประมาณนี้นะครับ ชิวๆครับผมอากาศชิวๆเลย ดูจากท่าทางในการเดินนะครับถือว่า วันนี้รู้สึกเดินจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ไหนลองกินไม้ไผ่ให้ตาให้ปูดูหน่อยเสียโปร โอ้ไม่กล้าเหยียบนะครับกลัวขึ้น ของโปรดประโยชน์เยอะกินไปเลยตัว ขอไผ่ตาเนมแบรนด์นะครับ เมื่อก่อนมันมีต้นขี้เหล็กใหญ่อยู่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่หักเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยโอ้อย่างดีเลยลม ครับเอามาล่ามไว้ถนนรถช้างวิ่งรถวิ่งทั้งวันไงพ่อ
อ๋อใช่ให้เขาดูรถนะ
ให้เขาชิน ว่าอันนั้น18 ล้อก็ยืนนับรอรถด้วย อันนั้น18 ล้ออันนี้6 ล้อ ก็บอกในรถ
วันนี้ยังดีใจอยู่เห็นรถเยอะ
เข้ามาดูช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับวันนี้มาคนเดียวเลยไม่มีใครตามมาถ่ายเลยนะครับ
เอ๊ะ
ไม่มีใครตามมาถ่ายสักคนเลยวันนี้
ไอ้ชี้มานี่ไอ้ชี้มาถอยหลังถอยหลังมานี่มาถอยยืนตรงนี้
อันนั้นทำไมไม่เอาจากถุงเดียวเทถุงกินเลยนะ
ให้เทปะล่ะ ปูเทให้สิ
นี่ครับ วันนี้ต้นไม้เริ่ม
โอ้ยรถไฟ
โตแล้วโอ้ยโอ้ย
ชี้เอ้ยหงายท้องกันลูก
โอ้ยเสียดายไม่ได้หันกล้องไปเมื่อกี้
ไม่ค่ะ
โทษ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 
ข้าวนะปู่
โทษ
ระวังระวังข้างหลังด้วยไม่ระวังป้ายข้างหลังอีกด้วยนะป้ายข้างหลังอ่ะ
พวกเห็นนะรับรองได้มี
โอ้โห โอ้โห
เย้ ใครถ่ายไว้ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้หันไปไงเมื่อกี้
ไม่ทันนะเมื่อกี้ เหมือนมีฮาแน่ไม่เขาดูในคลิปก็รู้ตัดไม่ตัดตอนนี้ทิ้งนะรับรองได้เขารู้แน่ว่าตา
โอ้ยเรื่องอะไรจะไปตัดพ่อ
เขาดูตากล้องไงท้องอ่ะ
ไม่
พ่อ
ตากล้องแบบ
เยอะ
ไม่เจ็บนะพ่อแต่อาย
ใช่มันไม่เจ็บแต่อายแน่แล้ว
เหมือนนักมวยโดนเตะขา ล้มลงไม่ได้ว่านี่แต่มันเขินไง
เรามาธรรมดาไม่ได้ปู่เราต้องมาสร้างประวัติศาสตร์
ใช่
นะครับ
มันต้องมีวีรกรรมไว้หนึ่งฉาก ให้เป็นที่จดจำ
อันนี้ก็ยืนกินแบบชิวๆนะครับสบายๆ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก้อนข้างหลังอีกเดี๋ยว
มีรถเลี้ยว
ไม่หนู
มีรถเลี้ยวนะครับตูลูจะคิดยังไง
เกาะตีนี้คือแตกเลยนะพ่อ
ใช่เมื่อกี้ลงนี่นะหัวแตกนั่นน่ะ
นี่ครับจะมีรถเลี้ยวลงมา
ดีมันอยู่ห่าง
นี่ดูเอาดูเอาพี่น้องเอ้ย ตูลูเสยมากนะครับเสยมากโอ้โหนี่ดูอาการ
แล้วลงมาข้างหน้านะ เขาจะไอ้นั่นอ่ะ
โอ้โห
มีขยับหน่อย
สุดยอดนะครับอุ้ยจะวิ่งตามรถเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไป
ขยับ ตามที่ติดไปแล้ว
<laughs>
อะไร โหนิดหน่อย
โอ้เสียดายบ้านนี้มีแต่รถเล็กเนาะอยากมีรถใหญ่ๆสัก 2-3 คันวิ่งผ่านเนาะ
ซื้อสิเขาไม่ให้หรอกนะขอเขาอ่ะ
6ตัวตรงปู่
<laughs> สองตัวยังวิ่งจะตาย
นี่นะครับตอนนี้กินของในรถเลยมาถึงจุด
นั่งดูตูลูสบายใจเฉิบ
เป้าหมายของเราแล้ว
มีเพื่อน
มาถึงจุดเป้าหมายแล้วก็โอ้โห พ่อมหาจำเริญเอ้ยนู่นรถ
ทางนี้รอยวิ่งทางนี้ย้อนแสง ทางนี้ไม่ได้
นี่เลยนะครับโอ้ เอ๊สมหวังหลังตูลูทำไมเป็นสีทองไปหมดเลย
ไม่รู้มันมีที่เกาะแล้วดูสิ
ไม่ใช่ตอนที่เครื่องบินบินผ่านไม่ใช่เขาทำทองหล่นใส่บ่ โอ้โห มีขาที่5ออกมาโชว์ด้วยทุกคน
วันนี้คึกว่ะ
ขาที่5
เห็นสาวสวย
ออกมาโชว์แล
เอ๊ะได้เลย
้วออกมาโชว์แล้ว
สาวมาใหม่ด้วยสองคนเนี่ย
สาวสวยสะดุดหินเหรอคะ
เพิ่งมาวันนี้เลย
สงสัยเห็นสาวหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะรุ่นเดียวกันโหน่งนะเชี่ย
นู่นอยู่ทางนู้นนะครับนั่น เดี๋ยวจะให้รายงานตัวสักหน่อย มีแต่คันเล็กๆดูเฉยมากครับ ตัวการ
ขยับดูเตรียมตัว
โอเค เห็นไหมชิวช
ไม่สนิใจเลยรถคันเล็กช
ว
ครั
ิ
ชิ
บครับ
ว
วไปเลยนะครับ ไปใกล้หมดหรือยัง อ๋อ ตูลูแบบ กินใหญ่เลยนะครับเอ๊รถพ่วงทำไมไม่มีหันลงมาทางนี้บ้างเหรอ
จะลุกทันไหม โอเคมันแก้วใส่ตะกร้า โอ้หมดจริงๆด้วย กล้วยก็หมด เดี๋ยวมันแก้วอย่างเดียว
ๆตูลูบอกว่ายังไม่รู้รถเลย
เออ
พ่อขอหนูกินน้ำก่อน
ได้ครับ10 บาท
พ่อต้องขาย100
เ
ขาย
เดี๋ยวเซ็นไว้ก่อนได้ไหม
ดี๋ยวเขาจะยึดรถคืนนะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินเด้อ
พ่อต้องขาย 100
4 ขวดในนั้นน่ะในไหนขวดบนของพ่อ อะไรนะ นะ ตามนะ กว่าจะถึงอีกนานนะกว่าจะถึงอีกนานนะ
ถ่ายปู ถ่ายปูกินนะไม่นานหรอก ถ่าย
ไม่มันจะออก
ผมฝากไปนี่ มาแล้วครับโอ้อะไรอุดหนูหน่อยครับโอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยโอ้โห โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ตูลูก็ตีแข่งนะครับ แตกตก
นี่ได้ใกล้แล้วก็เดินไปก็ได้ลองเดินดูมั่งก็ได้ ไปเดินตามเขาตามรถ
แต่ไม่ถ่ายนะเดินเฉย
ไม่ต้องถ่ายแล้วเองจะถ่ายเป็นของเองก็ได้อะ
อุ้ยตรวจด้วย
ไปรับลมหน่อยน้อง
มีกี่ล้านแล้วเหลือกี่ล้านแล้ว
ไม่ของไอ้งานนี่เล็กของ เป็นดาวรุ่งใช่ไหม ของชื่ออะไร เราใช้หุ้นต่างหากใช่ไหม ใช่
นี่นะครับมาดูนะครับเจ้าชายเขียดนะครับกับ อาพันสวนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย เสียงดังฟังชัดนะครับอะไรยัดหูไปด้วยนะครับ โอ้เอามาให้หน่อยได้เลยทำนี้มาให้หน่อยยุดอย่าอุดหูไว้หน่อยเนี่ยแตงกวาพูดดังเกินไป เสียงโอ้โห
แตงกวาพูดดังเกินไปใช่ไหม โอ้ตัว FC ไม่ได้ยินเลยแต่ตาพูดดัง
วันนี้จริงเลย อยากคือว่าจะไปช่วย ไปรอหน่อย
ไปด้วยไป
ไม่พูดอะไรได้ไหม
ยิ้มใช่ไหม
ยิ้ม เดิน
ใครก็ยิ
เดิน้ตามหลังปู่แล้วลองหมาไม่กัด
ม โอ้หนักบูจนขาล่างเลย ไม่ พอดีใส่มาจากบ้านสวนแล้วไม่ได้ถอดไง เช้าหน่อย เอาออกนี่ไปโน่นไปนี่ทางอ้อมมา น้ำมันยังไหลอยู่ไหมก็ดูน้ำก่อน โอ้ยเสียดายรถเรา ไม่ครับจะจ้างเขาไหมสมบัติให้เขากลับมาอีกรอบ โอ้ยังพอได้อยู่น้ำมัน กินแล้วกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินแต่ดีแล้วแม่
เฮ้ย
อาบน้ำให้คนข้างบนด้วย
กินแรงเลยนะ
ถ่ายคลิปผู้ชายก่อนนะ